สวัสดีครับ อันยองBarryครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านManoon Petshop ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกตลาดเพชรพรีเมียมรายแรกในประเทศไทย พิกัดร้านอยู่ติดกับสถานีหมอชิตและตลาดนัดจตุจักรนะครับ เราเข้าไปสำรวจกันหน่อยดีกว่า ไปกันเลย go go ร้านมีขนาดกว้างมากและแบ่งออกเป็น2ส่วนส่วนสินค้าของสุนัขและส่วนสินค้าของน้องแมว และหากท่านใดที่มาไม่ต้องกังวลว่าสินค้าจะหมดเลยครับ เพราะทางร้านได้เตรียมสินค้าเอาไว้มากมายเพื่อรองรับกับความต้องการของลูกค้า มีสินค้านำเข้าจากเกาหลีเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย และนอกจากนี้ยังมีแผ่นรองฉี่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่นแผ่นรองฉี่งมงแพดมี 2 ขนาดขนาดเล็ก 50 แผ่นไซส์ใหญ่ 30 แผ่นผมคิดว่านี่จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับผู้ที่รักสุนัขและรักโลกครับ
Wow.
สินค้าสำหรับแมวก็มีให้เลือกสรรเต็มไปหมดเลย อาหารแห้งอาหารเปียกขนมแมวเวเลียทรายแมวของเล่นแมวกระบะทรายแมวและอื่นๆอีกมากมายน่าซื้อมากๆเลยนะครับเนี่ย เดือนนี้ทางร้านได้จัดโปรโมชั่นต้อนรับวันฮาโลวีนอีกด้วยนะ เรียกได้ว่าลดกระหน่ำจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว ในวันนี้ผมมาเยี่ยมชมร้านManoon ซึ่งช่วงนี้เขามีสินค้าและโปรโมชั่นต่างๆ มากมายเลยล่ะครับ หากสนใจสินค้าพรีเมียมเชิญแวะมาสนุกได้ตลอดเวลา และนอกจากนี้ร้านManoon Petshopมีร้านค้าออนไลน์อีกด้วย ท่านสามารถนั่งอยู่ที่บ้านและกดซื้อผ่านมือถือที่บ้านหลังจากนั้นก็รอรับสินค้าอยู่ที่บ้านได้แบบสบายๆเลยครับ ถ้าอย่างนั้นขอลาไปก่อนอันยองBarry